ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกนะครับเด้อนี่ครับ วันนี้ก็ได้ก้อยครับซื้อก้อยมาซื้อเนื้อมาก้อย ครับรอยเลือดเลยมั้ยครับ กับพานเรือครับมื้อนี้ ครับใส่เข้าไป ขอโทษนะครับ ใส่เข้าไปเอาพริกป่นเนี่ยโอ้ยสุดๆเลยครับ
หอมหอม
พริกป่นมันเอาหอมมันห่วยเลย ขัวไม่ไหม้ไว้ ครับ แซ่บเหมือนกันครับมื้อนี้ บ๊ายบาย ขัว หอมๆ ครับใหม่ๆ ครับ ครับ แซ่บ เพีย เกลือ เฮ็ดก้อยเนี่ยบ่ต้องใส่น้ำปลาครับใส่เกลือครับ แม่นบ่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่แต่เกลือพอครับ บางคนก็มักแล้วแต่มักไผมักมันนะครับ แต่ว่าส่วนมากเจ้าของชอบใส่เกลือครับ เกลือมัน แซ่บนำกันครับ
อ้าวกินบ่
อ๋อใส่เลย
เอาไปปรุงผักใส่ผักข้างนอกไป
ตักงอกขึ้นมาก่อนก็ได้ เอาแล้วค่อยใส่ผัก
โอ้
ใส่ผักใส่ ไหน
ว้าว
สุดยอดปะ
มาทานนะ
หอมบ่
อืม
เอา
อร่อย
นั่นก่อน
อื
บ่เป็นหยังปล่อยเลยปล่อย
ม
ปล่อยยังปล่อยแต่เลยบ่ต้องเก็บ ไอ้เจ้าสิมาซุ่นหมอเจ้าจะบ่ได้กินเลย ปล่อยเลยเอาหยัง ถาม
น้ำปลาสักหน่อยเหลือหน่อยนึง
น้ำปลา ยังไปอยู่นี่น้ำปลาอยู่นี่ น้ำปลาใส่ลงมา
เดี๋ยวน้ำปลาหน่อยนึง
เกือบบ่ได้กินครับเมื่อกัน
มันกิน
ดีได้บ่ได้มาซุ่นโต ซุ่นโตอีกเรียบร้อยเลยบ่ได้กินเลย เกลือยังไปเอาข้างนอก
โอเคพอละ
เกลือยังไปข้างนอก เอาอีกบ่
หอมหอม
หอม
ซอยข้างนอก
นี่แหละครับมื้อเช้าไป ลงด่างครับ ครับเป็นคลิปต่อเนื่องครับ อันนี้ก็คือหมกอู ปลาซิวครับโอ้ย งามครับปลาซิวงามครับผม ครับ สุดยอดเลยครับนี่ ครับ ครับนี่แหละครับ ปลาซิว ครับที่ไปลงด่างครับป้านเหลือมื้อเช้าครับ มันปลาบ่ค่อยขึ้นมาเลยครับก็เลยบ่ค่อยได้หลายครับ ครับ
โอ้หอมหอมหมกปลาซิว
ครับนี่ครับ ซอย ครับต้นหอมผ่านเหลือครับ กะนี่แหละครับอยู่กินอยู่ง่ายๆครับอยู่ ชีวิตอยู่ในบางกอกครับกะจังซี่แหละครับ ครับกินง่ายอยู่ง่ายครับผม ครับบ่มี อิหยังพิธีวิธีตองอิหยังครับ ผักหญ้าขาวยุงก็เก็บนี่แหละครับอยู่ในบ้านเจ้าของนะครับปลูก ผักกระดอกกระเดาผักครับต้นขั้นจองขั้นจองอิหยังอ่ะ ครับปลูกไปแต่กินเบิดละครับ ครับไม่หมด นี่ บักม่วงหาวมะนาวโฮนี่ครับแซ่บคือหยังครับ นี่ครับกำลังโอ้ว่ากินเก็บกินไปน้ำมันเกิดงามครับนี่ มะม่วงหาวมะนาวโฮครับปลูกไว้ นี่แหละครับ ปลูกไว้ ครับ ขึ้นออกหน่วยงามครับ นี่ครับต้นลำไยบ่ทันได้เป็นหน่วยครับ พุ่นละ เป็นไรก็ชามมันครับ ต้นขี้เหล็กครับ กินได้เบิดหมู่บ้านครับตัวเดียวเนี่ย ผู้ใดอยากนี่ก็มาต่อยมา ซอยไปต้มไปแกงกินครับบ่หวงบ่หยัง ครับนี่ก็อยู่ครับนี่ครับผ่านเหลือ พ่อค้าขายก้อยเก่า ครับ นี่ครับ พี่ชายหัก มาเล่นมายามกันนี่แหละครับ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ครับ
ผักมีสี่ใบ
ครับ หอม ใบ มะกรูดต้นหอมครับผม นี่ครับ โอ้ยกันบ่ได้มาเยี่ยมยามนะครับเดี๋ยวสิพาดเหลือครับ สุดยอดเลยนะครับ เราเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเนี่ยครับยอมรับเพิ่นอยู่ พ่อค้าเก่าขายก้อยขายลาบ ผ่านเหลือ ครับเราจะไปหาอยู่หาปลาหาหยังสิลงคลิปบ่อยๆเด้อครับเด้อ ครับ คัน ภาพบ่ชัดอิหยังก็นี่ก็ขอโทษขออภัยครับ ติชมคอมเมนต์มาได้ครับผมสิพยายามปรับปรุง นะครับ อันนี้ก็คือปรุงมาแล้วครับเนี่ยปรุงใส่เพียใส่ดีสดมาแล้ว ผักนี่ผักสดนี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตามไปด้วยครับนี่ครับใส่เพีย ขมๆนี่แหละครับใส่เข้าไปครับขั้นตอน ของแท้ ของแท้น่าจะรวยได้ครับเนี่ย นี่ครับ ขั้นตอน ของมักเนี่ย ครับกินแซ่บ ครับ นี่ครับ อันนี้เฮาหมัก เฮาปรุงครับเฮาใส่เพียใส่นี่เฮาแข็นอันตันดีคือหยังครับนี่ครับ เฮาปรุงไว้แล้วเฮาตามไปด้วย ไอ้ผักนี่ไว้ขั้นตอนสุดท้ายคันเฮาใส่ก่อนเนี่ยมันสิซ้ำครับ มันสิซ้ำ
เอามีเก็บก่อนนะ
วางนี่เลย ครับ ครับ นี่นะใส่ เพีย
เรียบร้อยใส่ผักเข้าไปกินได้เลยบาดนี้
ผักซี่หัวก็งามครับนี่อูใบตองหอมครับนี่ อูใบตองหอมเลย ผักซี่หอมๆ ครับ นี่ครับขั้นตอน ครับขั้นตอนสุดท้ายครับ
ลงผักลง
ลงผักลง
ใบมะกรูดของ
นี่ครับ ฝีมือพ่อครัว
อะไรวะ
โอเคจังคอยเติมมาได้แล้วแต่พ่อครัวว่าจังไดก็จังนั้นล่ะกินได้เบิดแซ่บคือเก่า โอเค คอยเติมไม่ก็ได้ นี่ครับแม่มครับ
มือหน่อย
สุดๆเลยครับ
เอา ตักได้เลย
ซิมแม่ ซิมเบิ่งซิมให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง คำใหญ่ๆ
ทำยังไงได้บ่
แม่น
โอ้ย
ครับยั่วๆนะท่านผู้ชมครับ พานมันซิมก่อน
ทำยังไงเลย
ครับ อุ้ย สุดๆเยี่ยมมาก มาเลย สุดๆเลย เอา
ผักมันก็
เอาผัก
เติมเอา
บ่เอาผักกองไว้ห่างๆนี่
ไม่เติมเอา
บ่เทผักไทยนี่ อันนี้เฮานั่นล่ะ โอเค วันนั้นก็ตักลาบใส่จานเลยผ่าน แต่เหลือ นี่ล่ะ ครับสุดจำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ครับ
อืม สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ย สุดยอดเลยครับ สุดๆเลยมันเนี่ยโอเค
อืม
เอา มาเด้อครับเด้อเดี๋ยว ตั้งกล่องกินข้าวนำกันก่อนครับมันเนี่ย
ไว้ ไปกันเด้อ มา
เอา อันนี้ก็ได้เอาจานนั้นก็ได้ จานมาโปะไว้ก็ได้ ครับมาเด้อครับเด้อกินของนำกันมาเนี่ย เอาแต่เหลือ กับกล้องเขาห่อนๆเฮา
อืม เปิดบ้าง
ทำไมพอดี เอานั่งก่อน นั่งเลย
มาครับบาทลุยเลย
มาเด้อครับเด้อกินของนำกัน ครับ
ข้าวเหนียว
เหนียวฮ้อน
เบิ่งเด้อ ของมันเลยของถูกกันเลย กับข้าวเหนียวนี่
นี่ครับมา ครับ
โอ้กระเทียมหน่อยเอาอ่ะ
เก็บหน่อย บ่ทัน เอามา
เดี๋ยวเอากระเทียมหน่อยกัน
เอา คนละ โบกแก่ข้าว สุดบ่
ยอดครับ
เออสุดยอดแล้วครับพี่น้องเลย ครับแม่มอ่านเหลือห้อง
บ่ได้มาเป็ดลูกโดดดีกว่า
มารถครับ
โอ้
เออครับ
กระเทียมหน่อยกัน
เอา ระบบ มาเลยครับเด้อแซ่บๆกัน เออครับ แซ่บไปเลยครับ ครับ แซ่บเลยครับครับตำมาชมเลยครับ นะครับโอ้ยคำยังไงเลยครับ ครับ ครับครับ
ว่า
อ๋อ
ขอท่า
ปลาซิว ครับอุปลาซิว นะครับ แซ่บๆเลยครับปลาซิว อุปลาซิวบ้านเฮา ครับครับครับ ครับ แซ่บครับแซ่บครับ มาเด้อครับเด้อขอแซ่บๆกันครับ
โอ้ไงยอดผักกระเดา
ฮะ
กูเลยยอดผักกระเดาทั้งหมด
บอกว่าเนี่ยเอาใส่เนี่ย คนละจานนะครับ นะครับพี่น้องครับ
เขา
เอาหันละเขาหันเลย นั่ง
ยอดผักกระเดาจะยอดกันนะ กำลังอ่อนงามแต่ว่า
ครับ แซ่บๆเลยครับเนี่ย ครับ นะครับ หมกปลาซิวครับพี่น้องครับ หมกปลาซิว ไหวครับแซ่บๆเลยครับ ครับ ผัก ครับ หมกปลาซิวครับ
เออผักกระเดาเผาไฟมันไม่ได้เผาเท้าเนาะ จวดจวดเลย
ผักกระเดาครับ ครับ ผักกระเดา
กระเดาอีสานบ้านเฮา
เอาเลย โอ้แซ่บครับพี่น้องครับมา
เขาก็บรรยากาศถนน
ครับ
ยาย กินหมกปลาซิว ปลาลาบ
โอ้แซ่บครับแต่เหลือ สุดเลยครับ นี่ครับ
ผักกระเดาทั้งต้นเลยต้น
อืม เอาอย่าง แซ่บครับ นี่ครับ หมกปลาซิวไปกับผ้าเหลืองมือสองครับไปดักดังไว้อยู่ห้องหลังบ้านครับผม หมกปลาซิว
โอ้ ได้เนาะ แต่จะไปดูต้นหอมมาเลยใส่เจ้ามาบ่ทันบ่
งามครับ
อืม แรงมือเจ้าขึ้นหลายๆนะแม่เนาะ ถึงจะกิโลนึง เพราะว่าอันนี้มันแค่ มันก็ครึ่งโลแต่มันมองเจ้าน่ะ
ถึงเมื่อไหร่
อืม
ครับ
ตัวกับคุณครับ
ก็
3-4-5 โลถึง
ถ่ายคลิปก็ไว้สักนิดก่อนนะครับเด้อครับสิพยายาม เสนอคลิปออกมาใหม่ครับผมกับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ คลิปนี้เอาไว้สักนิดก่อนนะครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ